สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาจะไปเดี๋ยวผมปิดเสียงแป๊บ นี่ผมจะพาไปทัวร์ map ที่มีชื่อว่า Dreamcore นะครับ Dreamcore ผมขึ้นภาพไปดู Dreamcore ไหน เสียงมันนะ ดังเกิน ตอนนี้ก่อนครับวันนี้ผมจะพาไปทัวร์ Dreamcore ครับวันนี้เราไปไหนกันดี มีใครมานั่งเล่นอะไรตรงนี้ เล่นเปียโนนะมันมาหลายรอบแล้ว คอมตามฉันมาโอเคตามไปเพื่อน อ่ะตอนนี้ผมมานี่แล้วตอนนี้ผมมาครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรดีพาไปดูบ้านพาไปดูสวรรค์ดี ไปดูบ้านหรือไปดูสวรรค์ดี หรือไปดูน้ำ ไปดูอะไรดีกันดีกว่าไปดูสวรรค์ดีไหม เป็นสวรรค์ในความเชื่อมันอยู่ในนี้นะ มันอยู่ในเครื่องหมายตกใจ โอเคพาไปดูสวรรค์ก่อนก็ได้ พาดูสวรรค์ โอเคมาแล้วมานี่อันนี้ไม่ใช่สวรรค์รู้สึกใช่ไหมวะ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้เป็นแบบห้องแบบเป็นน้ำเป็นเมฆ สวรรค์มันอยู่ไหน น่าจะอยู่ห้องนั้นนะครับ ผมลืมแล้วเหมือนกัน ห้องนี้ไม่ได้อยู่แน่นอนนะไป เอาตามที่ผมจำได้นะ น่าจะห้องเดิมครับ ห้องเดิมอยู่ไหนเอ่ย โอเคอยู่ห้องนี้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  ห้องนี้ห้องนี้แหละจำได้ห้องนี้ห้องนี้ อย่ากลัว อยู่ชั้นบนสุด บึบบึบบึบ บึบบึบ ทำไมเดินไม่ได้ โอเค นี่ตกเอาใหม่เอาใหม่ บึบ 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 นี่มาแล้วครับนี่ครับเรามานี่ครับ เรามาที่ดินแดน ที่โปร่งใส มีเหล่าเทวดาเต็มไปหมดเลย โอเคอย่ากลัวเขาถ้าเราไปเราจะกระเด็นอ้าวกระเด็นไปไหนโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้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  โอ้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  โอ้โอ้ โว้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โว้โว้ โอ้โหกว่าจะกลับมาได้ ไป เราไปดูห้องอื่นดีกว่า เดี๋ยวผมพามาทัวร์ไอ้จำพวกแบบ ออกทางไหนออกทางนี้ไปดูอะไรดีกันดี นี่เราไปดูห้องอันนี้ห้องอะไรวะ จำไม่ได้แล้ว เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ห้องฟ้าผ่า นั่งคนเดียวเหงาๆนะครับ ถ้าใครเบื่อมานั่งตรงนี้ได้ แมว โม โม ปึ๊บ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  โอเคห้องนี้ก็เป็นฝนตกนะครับ ธรรมดา แล้วห้องต่อไปเป็นห้องอะไรเอ่ย พาไปดูห้องอะไรดีห้องที่เราออกมาจากเมื่อกี้นี่ห้องเป็นนาฬิกาหรือเปล่านะโอเคครับ อันนี้เป็นห้องนาฬิกาท่านผู้ชม ปึ๊บ ไป พาทัวร์ map กัน ดูด ดูดูดู ดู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  ดู ถ่ายคลิปทำปก ทำปกแป๊บท่านผู้ชม โอเคได้ครับไป เราไปดูห้องไหนกันดี ห้องนี้เรามาตะกี้เราไปดูห้องนี้กันดีกว่าน่าจะเป็นห้องไอ้ solar system นะ อ๋อไม่ใช่ห้องเดิมชัดๆมันห้องเดิมห้องเดิมเราไปดูห้อง solar system กันดีกว่าเดี๋ยวผมเลื่อนดีกว่า เพราะว่าอยากให้ได้ยินลำโพงไง โอเค โอเคเราไปห้อง solar system ดีกว่า ไม่ใช่นี่มัน เดี๋ยว ไม่ใช่ห้อง solar system ครับอันนี้เป็นห้อง ไอ้ที่เป็นแบบ ต้นไม้นะแล้วก็มีเมฆคลุมอยู่บนต้นไม้เป็นเหมือนอะไรสักอย่างนะครับอันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้คือน้ำแข็ง อ้าวตัวผมเป็นอะไรเนี่ย ตัวผมเป็นอะไรไม่รู้ โอเคก็มานั่งตรงนี้เงาเงาได้ เดือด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  ไม่น่าทำปกว่ะ ทำปก โอเคครับเดี๋ยวว่าจะพาไปดูสัก หนึ่งที่เลยกันเดี๋ยวผมพาไปดูสักหนึ่งที่ พาไปดูอะไรดี อะไรเอ่ยฟันสีดำเป็นอะไรวะน่าจะเป็นแบบพวกวิญญาณอ๋อปีศาจอ๋อไม่ใช่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน อ๋อเออใช่ใช่มีห้อง solar system ครับจำได้แล้ว นี่ไง อ๋อเป็นห้องธรรมดาเป็นห้องแบบ ไว้นั่งชิลๆนะครับ ห้องไว้นั่งคนเดียวอย่างเงี้ยนั่งแก้เหงาแก้อะไร ดูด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  โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรแล้วพรุ่งนี้ไปดูบ้านดีกว่าถ้าเกิดเรามีคนตอบรับดีผมจะพาไปรีวิวเรื่อยๆโอเคครับขอบคุณมากครับ